สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเรานะครับมีเรื่องตำนานนะเรื่องเล่านะครับในสมัย ก่อนครับของสมัยที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับท่าน พำนักอยู่ที่วัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ท่านเล่าว่านะครับท่านเคยเจอกับผีปอบนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับท่านนั่งเรือยนต์ขนาดเล็กเพื่อไปสอบถามราคาค่าเหล็กค่าปูน ระหว่างทางนะครับท่านได้แวะจอดนอนพักอยู่ที่ท่าลานพอจอดเรือนะครับเสร็จแล้วก็มีนะครับชาวบ้านนะครับมาทำบุญนะครับ ตกกลางคืนนะครับประมาณ 2:00 นท่านตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นผู้ชายกับผู้หญิงแต่งตัวไม่ดีนะครับวิ่งมายืนที่หน้าตลิ่ง จากนั้นก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่งนั่งห้อยขานะครับอยู่บนหลังคาเรือยนต์นะครับแล้วกวักมือบอกว่า มึงเก่งจริงก็มาสิวะ ผลสุดท้ายนะครับคนพวกนั้นมองเห็นคนบนหลังคาเรือเขาก็วิ่งหนีนะครับไปหมดเลยนะครับ ท่านจึงถาม คนที่อยู่บนหลังคาเรือว่าเป็นใครนะครับให้ลงมานะครับ เขานั้นบอกชื่อนะครับกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำว่าเขานั้นชื่อพรสวรรค์ และพวกที่มานั้นเป็นพวกผีปอบ พอถึงตอนเช้านะครับหลวงพ่อท่านจึงถามคนแถวนั้นว่า มีผีปอบไหมเขาบอกว่ามีเยอะนะครับผีปอบนั้นก็เป็นผีที่มี รูปร่างนะครับหน้าตาเหมือนคนธรรมดาอย่างพวกเรานี่เองนะครับ หลวงพ่อท่านนะครับก็กล่าวว่าผ้ายันแดงนะครับ หรือผ้ายันมหาพิชัยสงครามนี้นะครับ ผีปอบนะครับกลัวผ้ายันนี้ใช้แล้วผีปอบหนี ซึ่งท่านเองก็เคยใช้มาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นตำนานหนึ่งนะที่ หลวงพ่อท่านได้ เล่านะครับให้กับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับชาวบ้านฟังนะ นอกจากนี้นะพุทธคุณของผ้ายันนี้ก็ยังมีที่กล่าวขานอีกหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการที่ทหารออกไปรบไปทำ สงครามนะครับ ก็พกผ้ายันไปด้วยนะจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ก็ ท่านใดนะครับที่ มีพกไว้นะครับก็จะเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเองและก็ครอบครัวนะครับก็สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ มีโอกาสเราจะมา เรื่องราวนะครับเล่าให้ทุกท่านฟังอีกนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ